ไม่มีเวลาก็ต้องมีเงิน ไม่มีเงินก็ต้องมี skill สวัสดีครับ ชื่อโอครับ ตอนนี้อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีครับกำลังเรียนคอร์ส Zeal Code Camp กับครูวิทย์อยู่ครับ ผมเรียนจบทางด้านโลจิสติกอะครับ ก็ทำ เกี่ยวกับด้านโลจิสติกครับ บริษัทเอกชน บริษัทญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็คิดจะย้ายสายงานไป programming อะไรอย่างเงี้ยครับ เพราะว่ามองว่ามันโตมากกว่า แล้วก็แบบว่าได้เงินเยอะมากกว่าครับ ก็คิดว่ามันทำได้หลายอย่างอะครับ ทั้งเว็บทั้งแอป มันแบบเหมือนอยู่ได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วก็มันเข้าถึงคนได้เยอะครับ ก็มองว่ามันเป็นโอกาสที่ดีกว่าด้านอื่น แล้วก็แบบว่ามันโต ได้มากมากกว่าสายงานอื่น เพราะสายงานอื่นอ่ะมันก็คาประมาณที่สามสี่หมื่นอะไรเงี้ย แต่อันนี้มันแตะถึงหลักแสนได้ครับ ก็เรียนจบด้านบริหารธุรกิจโลจิสติกมาครับ ก็ ไปฝึกภาษาอังกฤษที่นิวซีแลนด์มาเพิ่งกลับมาไทยแล้วก็ลงเรียนของคอร์สครูวิทย์ครับ เพราะว่าดูในเว็บสมัครงานทั้งของไทยแล้วก็ต่างประเทศอ่ะ ต้องใช้ทางด้าน C Sharp .NET แล้วก็มองว่าคอร์สของ Bootcamp ของเจ้าอื่นอ่ะจำนวนชั่วโมงมันน้อยกว่า แล้วของครูวิทย์อ่ะแบบว่าจำนวนชั่วโมงเยอะกว่า ก็คิดว่าถ้าเรียนมาแล้วแบบว่าของเจ้าอื่นอ่ะก็คงได้แค่แบบผิวๆไม่เก่งอะครับ ก็คิดว่ายังไงจำนวนชั่วโมงเยอะกว่าก็ต้องดีกว่าอยู่แล้ว แล้วก็มีเนื้อหาหลายอย่างในของคอร์สของครูครับ แบบว่าทั้งภาษา C Sharp เห็นมี Go ด้วยแล้วคอร์ส Java Python Machine Learning แล้วก็เว็บอะไรเงี้ยครับ ก็เลยสนใจที่จะสมัคร มองว่าถ้าทำงานประจำก็อยากที่จะเป็น software engineer ครับ หรือว่าถ้าเป็นแบบฟรีแลนซ์ก็อาจจะออกแบบเว็บหรือเขียนเว็บอะไรเงี้ยครับ ก็ถ้ามีทุน ทุนหนาแล้วก็ skill ถึงก็อยากจะทำ business ครับ เงินไม่หนาแล้ว skill ไม่ถึงมันก็คือมองว่าไม่มีเงินก็ต้องมี skill อะครับ ก็ที่แบบว่าสนใจด้านนี้ก็เหมือนแบบว่าอ่านหนังสือแล้วบอกว่าให้ดูว่ากูรูทำไงแล้วเราทำตามกูรูไม่ใช่แบบว่าสิ่งที่กูรูมาบอกว่าเราแบบต้องมาทำตามอะไรเงี้ยครับก็เลย เห็นเขาแบบว่า web design แล้วก็ทำพวกเกี่ยวกับ รถลิมูซีนว่าแบบว่าคนนะเขาแบบมาจากสนามบินก็หารถลิมูซีนไม่ได้ แล้วเขาก็แบบ ทำเว็บเกี่ยวกับด้านนี้ก็เลยรวยจากด้านนี้ก็เลย อยากที่จะเดินรอยตามกูรูบ้างอะไรเงี้ยครับก็เป็น เหมือนความฝันของผมความหวังอะไรเงี้ยยังไงก็ต้อง tech อยู่แล้วทั้งแบบงานประจำหรือว่า ธุรกิจอะไรเงี้ยมันต้องต้องใช้ tech อยู่แล้ว ก็ ดีครับรู้เรื่องกว่าเดิมเยอะเลยก็แบบพวก terminal อะไรเงี้ยแบบว่าพวกศัพท์ของด้าน tech ที่แบบเราไม่รู้อะไรเงี้ยครับก็รู้ว่าแบบเราต้องรู้อะไรบ้าง หรือว่าเราไม่รู้อะไรบ้างเงี้ยมันก็ดีกว่าเหมือนคำ self-learn อ่ะคือดูคลิป YouTube ต่างประเทศเขาก็ self-learn กันได้นะแต่ผมว่าถ้ามีคนแนะนำอ่ะหรือให้ถามอ่ะ ยังไงมันก็ไปไวกว่าที่แบบเราต้องมาคำเองหรือว่าอะไรเงี้ยผมมองว่ามันทำให้เราใช้เงินแต่แบบ ทำให้เราได้ใช้เวลาน้อยกว่าเดิมอะความคิดผมก็ประทับใจมากครับ เพราะว่ามีออฟฟิศได้เจอหรือว่าแบบมีกิจกรรม เรียน ออฟไลน์แบบว่าได้เจอคนที่เก่งกว่าเราอะไรเงี้ยเราเราก็สามารถถามเขาได้แล้วเขาก็แบบยินดีที่จะตอบเราด้วย แล้วก็ครูก็ถ้าติดตรงไหนครูเขาก็ช่วยด้วยครับก็รู้รู้สึกดีมากครับดีกว่าที่แบบ self-learn แล้วก็อยู่บ้านนั่งงงไม่รู้ยังไงต่อมันก็กินเวลาเยอะครับคิดว่าคนเราต้องลงทุนกับความรู้นะครับก็ครูเขาตั้งใจสอนด้วยแล้วก็เพื่อนที่มาเรียนก็มีแบบเหมือนเป้าหมายเดียวกับเราอ่ะก็เป็นคนขยันเราก็แบบเหมือนอยากขยันตามอะไรอย่างเงี้ยครับก็ใครท้ออยู่ก็ไม่ต้องท้อครับเพราะมันมันยากแล้วมันก็เยอะอยู่แล้วด้วยยังไงก็เพราะว่าทำอะไรยากมันก็ได้เงินเยอะกว่าคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยครับ มองว่าเป็นอย่างนั้นมากกว่าคนที่แบบทำไม่ได้มันก็ต้องหลีกหนีอยากได้เงินเยอะกว่าก็ต้องยอมทำอะไรที่มันยากกว่าความคิดผมครับ อ่านหนังสือเยอะแล้วก็ ไปนิวซีแลนด์นะครับรู้อยู่แล้วว่าแบบไม่มีความรู้มันก็ต้องเป็นแรงงานแบบลำบากก็ยังไงก็ skill ถึงก็สำคัญที่สุดเพราะว่าการแข่งขันมันก็ เยอะครับต่างประเทศก็มันไม่ได้แบบมีคนไทยอย่างเดียวมันก็เหมือนแข่งทั่วโลกอะไรเงี้ยครับยังไงก็ต้องเหนือกว่าคนอื่นอะต้อง เก่งกว่าคนอื่นนะผมแบบมองว่าถ้าแบบหมายถึงแบบอยู่ต่างประเทศหรืออะไรเงี้ยยังไงมันก็ต้อง ดีกว่าคนอื่นอะอังกฤษก็ต้องเก่งกว่าแล้วก็ skill อะไรเงี้ยถ้าเราแบบไปเหมือนเป็นก็เป็นแค่ต่างด้าวอะไรเงี้ย จะไปสู้กับพลเมืองก็ต้องเก่งกว่าพลเมืองอะไรประมาณนี้ครับ ถึง Java พีระมิดอยู่ครับพยายามเปิดรับสิ่งใหม่ๆอยู่ <laughs> มันก็เยอะดีครับแต่มัน มันเยอะมันก็ดีอ่ะมันก็ทำให้เราเก่งขึ้นมั่นใจขึ้นนะ ก็ดีครับเปิดหูเปิดตากว่าเดิมขึ้นเยอะครับบางอย่างก็ สามารถประยุกต์ใช้อะไรได้แบบทำให้มันสะดวกขึ้นหรือเป็นแบบไอเดียเอาไปต่อยอดใช้ในอนาคต ครับ ก็ไม่ต้องลังเลครับก็มาเรียนกับทาง อี พี ที ได้เลยเพราะว่า ครูก็ตั้งใจสอนมากก็ mindset ดีมากครับ ฝากติดตามช่อง YouTube ครูเลยครับพูดดีมาก Expert Programming ไม่ต้องท้อครับเพราะว่ามันท้ออยู่แล้วอะ <laughs> มันมันยากไงมันยากแล้วมันเยอะ แต่ก็ต้องคุณก็ต้องยอมอ่ะเพราะว่าอะไรยากเงินมันก็ดีกว่าเพราะว่าคนแบบ หันไปทำอะไรง่ายๆหมดไง มันก็ได้เท่านั้นแต่ถ้าเกิดว่าอะไรที่เราทำได้คนอื่นทำไม่ได้อะเราก็ได้เงินเยอะกว่าก็คิดแค่นั้นก็พอถ้าแบบเราอยาก ได้เงินเยอะกว่าคนอื่นแต่ถ้าเราโอเคของเราก็แล้วแต่ครับแต่ผมมองว่าผมอยากได้เงินเพิ่มก็เลยต้องยอมอะไรที่มันแบบ ยากปวดหัวหรืออะไรเงี้ย ก็มองว่าตอนนี้ digital marketing อะไรเงี้ยก็เงินดีเหมือนกันถ้าไม่ได้แบบว่าเป็น software en อะไรเงี้ยก็มีแค่ด้านการตลาดอะสำคัญแล้วก็พวกการขายอะไรเงี้ย มันก็ต้องใช้เวลาทุกอย่าง ทุกอย่างใช้เวลาหมดไม่มีไม่มีทางลัดเลยทางลัดก็คือเริ่มตั้งแต่เด็ก ก็ต้อง ก็ใช้เวลาอย่างเดียวครับ มีมีอยู่แล้วครับ มองว่าถ้ามีเงินก็ถ้าเราหาเงินได้เยอะ เราก็สามารถแบบว่าช่วยเหลือคนอื่นได้เยอะบริจาคได้ก็ไล่ไปตั้งแต่ตัวเราเองฮะว่าเราไม่ต้องพึ่งคนอื่น ก็แบ่งไปครอบครัวครอบครัวแล้วก็ไปสังคม ในเรื่องนี้ด้วยผมก็ชอบว่าแบบว่าทำอะไรที่มันเป็นระบบหรือว่า ให้คนมันสะดวกสบายขึ้นอ่ะ มันเหมือนดีขึ้นทั้งโลกอ่ะ <laughs> มีเงินก็สามารถบริจาคหรือช่วยคนอื่นได้ ผมมองว่าถ้าแบบไม่เฉพาะทางหรืออย่างเงี้ยเงินเดือนมันจะตัน มันจะคาอยู่ประมาณสามสามสี่หมื่นอะไรเงี้ยมองว่าคาคาอยู่ประมาณเนี้ยไปต่อไม่ได้อะมันก็ต้องดูอะไรที่ตลาด ต้องการอะไรเงี้ย แล้วเราทำได้คนอื่นทำไม่ได้ สมมุติการสัมภาษณ์งานถ้า เราตอบอะไรแบบเราเป็นคนกลางๆอะไรเงี้ยประสบการณ์ส่วนตัวนะเขาไม่รับหรอกว่าแบบภาษาอังกฤษเราดีขนาดไหนเรา intermediate ไป ไม่มีใครเขารับหรอกเขาแบบมองคนที่แบบต้องตอบว่าดีดีมากอะไรเงี้ย คนเขาถึงจะรับ เพราะก็เข้าใจนายจ้างแหละว่าแบบอยากได้คนที่ดีที่สุด ถ้าเราเป็นนายจ้างแล้วก็คิดอย่างนั้น แต่มันก็ต้องใช้เวลาฝึกครับ ผมมองว่า อะไรมันยากๆอ่ะคนจะมันจะหลีกหนีครับ เป็นเรื่องธรรมดา ผมเองก็ท้อ <laughs> แต่มันก็ก็รู้อยู่แล้วไงว่าถ้าท้อไปแล้วไม่ทำก็คาอยู่ที่เดิมเงินเดือนเท่าเดิม ก็เลยเอาเวลาไป ที่จะศึกษา skill หรือว่า ทำให้ตัวเองมันดีขึ้นกว่านี้ คือเคยมองโลกสวยเกินไปแล้ว แล้วมันก็หมดตัวครับ บางทีคนก็บอกว่า เอ้ย ลุยทันทีเลยแบบไม่ต้องรอพร้อมอะไรเงี้ย ผมมองว่าถ้าแบบเราไม่มี skill ทุนเราไม่หนา คือต่อให้โลกสวยอย่างเดียว มันไปไม่ได้ครับ มันก็ต้องมีด้านใดด้านหนึ่ง ไม่มี skill ก็ต้องมีเวลา มีเวลาก็คือต้องใช้เงินอีก ไม่มีเวลาก็ต้องมีเงิน ไม่มีเงินก็ต้องมี skill ไม่ใช่แบบว่ามองโลกสวยอย่างเดียวแล้วก็ทำทันทีทำทันทีอะไรเงี้ย ผมผมลองงั้นแล้วไง มันก็ไม่ไม่ค่อย work สำหรับผม แต่ใครทำได้ก็โอเคครับ จริงๆผมก็มีท้อครับเรียนคอร์สอาจารย์ แต่มันก็รู้อยู่แล้วไงว่าท้อแล้วไม่ทำก็คาอยู่เงินเดือนเท่าเดิม พอไปต่างประเทศแล้วมันเห็นเด็กกว่า เก่งกว่า ทุนหนากว่า ความพยายามมากกว่าเรา แล้วก็แบบว่า friendly กว่าเรา คือมันดีกว่าเราทุกอย่างอะเด็กที่เกิดต่างประเทศเป็น native เงี้ย อังกฤษมันก็ดีอยู่แล้วไง มันแบบ แล้วยิ่งแบบได้ครอบครัวดีแล้วแบบเด็กเด็กไม่ดื้อแล้วตามครอบครัวอะไรเงี้ย มันก็ไปได้ไกลไง ทั้งแบบว่าเกิดมาในครอบครัวดี แล้วก็ตัวเองก็มีความพยายามด้วย ทั้งเรื่องทุนดีความพยายามของตัวเองด้วย คือแบบโอ้โห ยังไงคนก็สู้ไม่ได้
แล้วคิดว่าเราต้องทำไงครับถึงจะสู้เขาได้
ก็ทำได้แค่ up skill ครับ
up skill นะครับผม
ไปเรื่อยๆ ใช้เวลา
ขอหนึ่งคำฝากถึงใครก็ได้ที่เราอยากฝากหน่อย
อัปเกรดอัปเกรด skill ครับ
อัปเกรด skill นะครับผมขอบพระคุณมากครับ